สวัสดีครับวันนี้เดี๋ยวครูเฟิร์สจะเอาแนวสอบเข้าม.1 มาให้เราลองฝึกทำดูนะครับ ดูจากโจทย์นะครับมันมี choice ให้เลือกด้วยกอไก่หรือขอไข่ครูเฟิร์สให้เวลาคิดนะให้เวลา 5 4 3 2 1 0 ใครทันเวลาบ้างครับ ถ้าไม่ทันกดหยุดก่อนนะแล้วก็ฝึกคิดต่อก่อนก็ได้ไม่เป็นไร ถ้าใครยังไม่รู้ทำยังไงมาเดี๋ยวครูเฟิร์สเฉลยให้นะครับข้อนี้นะครับโจทย์บอกว่า A operate กับ B นะเอา A กับ B บวกกันแล้วก็ส่วนด้วย2คำว่าส่วน2ก็คือหาร2ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยโจทย์เลยถามว่าถ้า5 operate กับ3ก่อนแล้วค่อยเอา operate กับ6เนี่ยมีค่าเท่าไหร่นะครับข้อนี้ทำยังไงดี เราก็หาว่า5 operate กับ3เป็นเท่าไหร่ก่อนเนาะเครื่องหมายแบบนี้นะครับมันก็คือว่าเขาจะกำหนดว่าให้กระทำอะไรกันนะเอาเลข A กับ B เอาตัว A กับตัว B มาทำอะไรกันถ้าในที่นี้เนี่ยก็หมายถึงว่าเอา5กับ3เนี่ยมาบวกกันก่อนนะครับแล้วก็หาร2 5บวก3หาร2ก็คือ8ส่วน2ก็คือหาร2นะครับเท่ากับ4ตอนนี้เป็น4เพราะฉะนั้นเราได้ทั้งชุดเนี่ยคือเลข4แล้วในวงเล็บคือ4แล้วเราก็เอา4เนี่ยไป operate กับ6อีกทีหนึ่งนะครับก็ทำเหมือนเดิมเลยก็คือเอา4บวกกับ6แล้วก็ส่วน2เท่ากับ10ส่วน2เท่ากับ5ข้อนี้ตอบข้อกอไก่ใครคิดถูกมั่งคอมเมนต์มาด้วยนะครับแล้วก็อยากให้ครูเฟิร์สสอนอะไรต่อนะคอมเมนต์มาเลย อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวค่อยมาดูกันว่าคลิปต่อไปครูเฟิร์สจะอะไรมาสอนเดี๋ยวเจอกันครับ